ถ้าใครที่ติดตามฟูตั้งแต่เนิ่นๆมานะคะ ก็จะรู้ว่าฟูเนี่ยไม่ค่อยทำเมนูอาหารหวานเลยทุกคน แล้ววันนี้เนี่ยฟูก็จะมาทำเมนูอาหารหวานกันนะคะประเดิมขนมหวานด้วยเมนูบัวลอยนะคะทุกคนวันนี้เนี่ยฟูจะทำเป็นสองสีนะคือสีขาวกับสีเหลืองค่ะสีเหลืองเนี่ยฟูจะใช้เป็นฟักทองนะคะ ก็จะแบบนี้เลยฟักทองให้เละนะคะใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปแล้วก็เติมน้ำนะคะ แล้วก็ปั้นน้องเรื่อยๆจนเป็นก้อนเลยค่ะทุกคนหน้าตาน้องก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ตอนแรกฟูก็คิดว่านางเนี่ยจะเป็นสีเหลืองที่เนียนนะแต่ก็ไม่เนียนมากนะคะแล้วก็มาทำสีขาวนะคะ สีขาวเนี่ยฟูก็จะใช้แป้งข้าวเหนียวแล้วก็ใส่น้ำลงไปเลยค่ะไม่ได้ผสมอะไรอื่นนะคะฟูก็จะปั้นจนน้องมาเป็นก้อนเหมือนกันค่ะก็จะได้สองก้อนแบบนี้นะโรยแป้งในกระมังนะคะ เพื่อให้บัวลอยของเราเนี่ยเวลามันอยู่ด้วยกันเนี่ยมันไม่ติดกันนะคะ ทุกคนฟูก็จะปั้นเป็นก้อนเล็กๆแบบนี้เลยนะคะ คือมันเล็กใหญ่ไม่เท่ากันถ้ายิ่งปั้นได้ก้อนเล็กเนี่ยมันจะยิ่งอร่อยนะคะ เวลาเราไปกินเนี่ยมันสัมผัสแป้งได้น้อยแล้วก็น้ำเยอะเนี่ยมันก็จะทำให้เรากินเนี่ยมันไม่รู้สึกแบบว่าอืดคอมากจนเกินไปนะคะฟูเนี่ยได้ลองปั้นเป็นดอกเดซี่ด้วยนะคะ ทุกคนทุกคนว่ามันผ่านไหมคือหน้าตาน้องคือแบบว่าเล็กใหญ่ไม่เท่ากันแบบนี้เลย แล้วน้ำที่กินคู่กับบัวลอยวันนี้นะคะฟูจะใช้เป็นน้ำเต้าหู้นะทุกคนซึ่งฟูก็ไม่เคยกินน้ำเต้าหู้คู่กับบัวลอยมาก่อนนะอันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะน้ำเต้าหู้ที่ฟูทำวันก่อนเนี่ยฟูกลัวนางเสียนะฟูก็เลยเอาไปแช่ตู้เย็นเอาไว้ฟูก็เลยต้องเอานางเนี่ยมาละลายน้ำแข็งนะคะ ทุกคนพอละลายเสร็จเนี่ยนางเดือดฟูก็จะใส่ทุกอย่างลงไปเลยนะคะ ทุกคนหน้าตานางก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ เวลานางเดือดก็คือหม้อที่ฟูใช้เล็กเกินไปคือนางอ่ะจะล้นอยู่แล้วอ่ะทุกคนวิธีแก้ของฟูนะคะก็คือเบาไฟค่ะทุกคนคือเพื่อให้นางเนี่ยเดือดแล้วก็ไม่ล้นหม้อออกมานะแล้วทุกคนดูผลลัพธ์ของมันสิคือแบบสีนางน่ารักมากเป็นสีเหลืองกับสีขาวสีนางคือตะมุตะมีน่ารักน่ากินมากค่ะทุกคนและฟูจะบอกว่าฟูอ่ะทำดอกเดซี่แค่สองดอกนะคะ แต่ฟูใช้เวลาหานานมากทุกคนหาไม่เจอเลย แต่ฟูตัดคลิปมาให้ทุกคนดูมันดูแบบไวนะแต่ความจริงอะฟูหาประมาณหนึ่งนาทีอะกว่าจะหาเจอทั้งสองดอกอะบัวลอยกินคู่กับน้ำเต้าหู้คือฟูรู้สึกว่ามันอร่อยมากทุกคนถ้าใครยังไม่เคยลองเนี่ยฟูแนะนำให้ไปลองเลยค่ะ